สวัสดีครับผม Sora.Acoustic นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสอน Michi Teyu Ku ต่อนะครับ จาก part ที่แล้วที่สอนไว้นะครับ ใครยังเล่นไม่เป็นก็ลองย้อนกลับไปดูได้นะทุกคนสามารถดูฟอร์มนิ้วที่ผมจับ แล้วก็คอร์ดที่ผมจะขึ้นให้ดูนะครับ ดูประกอบกันนะ จะได้จับตามถูกนะครับอ่าโอเคสำหรับ verse ท่อนแรกนะครับ จะจับคอร์ด A major เซเว่น ตรงนี้นะครับ นี้คอร์ดที่สองก็คือ C sharp minor เซเว่น คอร์ดที่สาม G major เซเว่น ตึ๊บคอร์ดที่สี่ก็คือเราจะวางนิ้วชี้ไว้ที่เฟรตหนึ่งสายที่หนึ่งนะครับ แล้วก็นิ้วกลางกับนิ้วนางเราจะวางที่สายสองกับสายสี่เฟรตที่สองนะครับ เสียงมันจะเป็นแบบนี้ คอร์ดต่อไปก็คือ จับเหมือนคอร์ด A เลยครับ นี่คอร์ด A เราจับอย่างนี้ใช่ปะแต่ว่าเราอ่ะจะปล่อยนิ้วชี้ตรงนี้จับแค่สองสายนี้ มันจะมีคอร์ดแปลกๆโผล่มาอีกคอร์ดหนึ่งหลังจากตรงนี้นะก็คือสไลด์มาที่เฟรตที่หกนะครับ ใช้ใช้นิ้วชี้เนี่ยทาบสี่สายของเฟรตที่หกนะครับ แล้วก็นิ้วกลางกับนิ้วนางจับสายห้ากับสายสามของช่องที่เจ็ดนะครับ เสียงมันจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูคร่าวๆนะครับ ทุกคนเล่นตามช้าๆก็ได้นะอ่า verse หนึ่งนะครับ สาม สี่走り出したここも重ね合う日々も避けがたくすべて終わりが来るอ่าพอเราจบท่อนนี้นะครับเราก็ verse ที่สองก็เล่นเหมือนเดิมนะครับあの日のきらめきも淡いときめきもあれもこれもどこか降りてくるแล้วก็จบด้วยตรงนี้นะครับ คอร์ด A on C sharp เนี่ยเราจะดีดแค่สี่สายนะครับ ก็คือห้า สี่ สาม สองแค่นี้นะครับ เราจะไม่ดีดหมดนะ โอเค ท่อนต่อไปจะเป็นอ่า P hook หรือ P chorus นะครับอ่าสำหรับท่อน P hook นะครับ มันจะขึ้นด้วยคอร์ด B minor เซเว่น นะครับ それでよかったとแล้วก็ C sharp minor เซเว่น นะครับ これでよかったとแล้วก็ต่อมาก็คือคอร์ด G major เซเว่น นะครับ เสียงมันจะเป็นแบบนี้ แล้วคอร์ดสุดท้ายก็เป็น B minor อ่า อ่าผมลืมคอร์ดหนึ่ง D minor เซเว่น แล้ว ตอนตอนท่อนสุดท้ายก่อนจะขึ้นท่อนฮุกอะมันจะมีคอร์ดแปลกๆขึ้นมาอีก ก็คือเนี่ยจับแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นคอร์ดไว้ให้ดูวิธีจับดูฟอร์มนิ้วนะครับ นี้ ประมาณนี้ ทุกคนอาจจะงงนิดนึงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเล่นโดยรวมมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ
それでよかったと、これでよかったと、健やかに笑い合える日まで。
มันจะจบด้วยคอร์ดนี้นะครับ ต่อมาท่อนฮุกมันจะเริ่มที่คอร์ด D major เซเว่น นะครับ ทุกคนจับตามได้เลยนะครับ D major เซเว่น นะครับ คอร์ดที่สอง C sharp minor เซเว่น คอร์ดที่สามคือ B minor เซเว่น นะครับ แล้วต่อมาคอร์ดที่สี่ก็คืออ่าเป็น B minor นั่นแหละ แต่ว่าเราจะดีดสายเบสสายหกนะครับ เสียงมันจะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็คอร์ดที่ห้าก็จะเป็น A major เซเว่น นะครับ อ่ะ เดี๋ยวตัวอย่างจะเล่นประมาณนี้นะครับ สาม สี่
明けてゆく空も暮れてゆく空も僕らは越えてゆく。ああ
มีไอ้สองคอร์ดแปลกๆนี้โผล่มาอีกแล้ว ท่อนที่มันร้องอาเนี่ย ก็คือเราจะจับแบบนี้นะครับ แล้วก็แบบนี้ อ่ะเดี๋ยวลองเล่นไปพร้อมๆกันช้าๆนะครับ ตรงท่อนฮุกนะ นี่ ลดนิ้วลงมา ดีดเบสด้วย แล้วก็ A major เซเว่น อ่ะ มาคอร์ดตรงนี้ ทุกคนตามทันใช่ไหมครับ เมื่อกี้เราจบท่อนฮุกที่มันขึ้น
明けてゆく
ต่อมามันก็จะเป็นมันจะวนมาอีกรอบหนึ่งก็คือ
変わりゆくものは仕方がないねと手を離す軽くなるแล้วก็見してゆく。
อ่า เดี๋ยวผมจะเล่นท่อนฮุกโดยรวมให้ดูช้าๆนะครับ แล้วก็จะแปะคอร์ด ทุกคนเล่นตามได้นะครับ สาม สี่
明けてゆく空も暮れてゆく空も僕らは越えてゆく。ああ変わりゆくものは仕方がないねと手を離す軽くなる。満ちてゆく。
จริงๆ พอเล่นตั้งแต่ intro จนถึงท่อนฮุกได้แล้วอ่ะก็เล่นได้ทั้งเพลงแล้วครับเพราะยังไงมันก็วนกลับมาร้องเหมือนเดิมคอร์ดเหมือนเดิมอะไรเหมือนเดิมสุดท้ายก็คือถ้าเกิดผมพูดตรงไหนผิดไปขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมอย่าลืมกด save วิดีโอไว้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็แชร์ต่อให้คนที่อยากจะฝึกเล่นเพลงนี้คลิปนี้ผมไปแล้วนะครับขอบคุณทุกคนมากที่กดเข้ามาดูนะครับผมบ๊ายบายครับ